ชมมาตามกันที่บรรดาพี่ๆแท็กซี่เนี่ยเขาจะต้องคิดอัตราค่าแบกสัมภาระเพิ่มเวลาเราเข้าใช้บริการ ตอนนี้สนนราคาต่อชิ้นตั้งแต่ ยี่สิบ บาทถึง หนึ่งร้อย บาท เดี๋ยวลองมาดูกันนะคะว่าสัมภาระสี่รายการที่เขาจะเก็บเงินเพิ่มมีอะไรบ้าง โดยเว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาค่ะมีการเผยแพร่ประกาศกระทรวงคมนาคม เรื่องกำหนดอัตราค่าบริการอื่นกรณีการจ้าง โดยมีบริการพิเศษสำหรับรถยนต์รับจ้างบรรทุกคนโดยสารไม่เกิน เจ็ด คน หรือแท็กซี่มิเตอร์ที่จดทะเบียนในเขตกรุงเทพมหานคร ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยเป็นที่การแก้ไขปรับปรุงอัตราค่าบริการอื่นให้มีความเหมาะสมมากยิ่งขึ้น ก็มีการปรับค่าบริการอื่นกรณีของการจ้างโดยมีบริการพิเศษ ทั้งหนึ่งการจ้างที่มีการบรรทุกสัมภาระ ซึ่งมีขนาดความกว้างความยาวหรือความสูงด้านใดด้านหนึ่งเกินกว่า ยี่สิบหก นิ้วขึ้นไป ให้เรียกเก็บค่าบริการในอัตราชิ้นละไม่เกิน ยี่สิบ บาทสอง การจ้างที่มีการบรรทุกสัมภาระที่มีขนาดความกว้างความยาวหรือความสูงด้านใดด้านหนึ่งไม่เกิน ยี่สิบหก นิ้ว เกินกว่า สอง ชิ้น ให้เรียกเก็บค่าบริการตั้งแต่ชิ้นที่ สาม ขึ้นไปในอัตราชิ้นละไม่เกิน ยี่สิบ บาท ทั้งนี้ไม่นับรวมกับสัมภาระตามข้อ หนึ่ง สาม การจ้างที่มีการบรรทุกสัมภาระเป็นอุปกรณ์การกีฬาจำพวกถุงกอล์ฟ รถจักรยาน วินเซิร์ฟ หรือเครื่องดนตรีซึ่งมีขนาดตั้งแต่ ห้าสิบ นิ้วขึ้นไป ให้เรียกเก็บค่าบริการในอัตราชิ้นละไม่เกิน หนึ่งร้อย บาท และ สี่ การจ้างที่มีการบรรทุกสัมภาระเป็นสินค้าสิ่งของอุปกรณ์เครื่องมือเครื่องใช้ที่บรรจุกล่อง และที่มีได้มีการบรรจุกล่องแต่มีการมัดรวม หรือหีบห่อรวมกันไว้ ซึ่งมีขนาดตั้งแต่ ห้าสิบ นิ้วขึ้นไป ให้เรียกเก็บค่าบริการในอัตราที่บรรจุกล่อง มัดรวมหรือหีบห่อชิ้นละไม่เกิน หนึ่งร้อย บาท การเรียกเก็บค่าบริการอื่น กรณีการจ้างโดยมีบริการพิเศษ ให้เรียกเก็บได้ในกรณีการจ้างจากท่าอากาศยานดอนเมือง หรือท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ หรือการจ้างจากสถานที่อื่นไปยังท่าอากาศยานดอนเมือง หรือท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ โดยให้ผู้ขับรถยนต์รับจ้างแจ้งอัตราค่าบริการให้ผู้โดยสารทราบล่วงหน้าก่อนทำการรับจ้างค่ะ